งานครบรอบ หนึ่งร้อยสอง ปี หลวงพ่อพัฒน์ วัดห้วยด้วนเกจิดังเมืองนครสวรรค์ ณ วัดธารทหาร ตำบลธารทหาร อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ พลตำรวจตรีจรูญเกียรติ ปานแก้ว ผู้บังคับการป้องกันและปราบปราม ดอกเตอร์เสมอ งิ้วงาม ประธานมูลนิธิพระเครื่อง พระบูชา พร้อมพุทธศาสนิกชน คณะศิษยานุศิษย์ อุบาสกอุบาสิกา ทั่วสารทิศ ร่วมถวายมุทิตาสักการะพระราชมงคลวัชรจารย์ เจ้าอาวาสวัดห้วยด้วน ซึ่งมีงานครบรอบอายุวัฒนมงคลครบรอบ หนึ่งร้อยสอง ปี และพร้อมใจถวายมุทิตาสักการะพระอริยะผู้เมตตา หลวงพ่อพัฒน์ ปัญญกาโม เกจิดังเมืองนครสวรรค์ ในช่วงเช้ามีพิธีตักบาตรพระสงฆ์และถวายสังฆทานพระสงฆ์ หนึ่งร้อย รูป พร้อมพิธีเจริญพุทธมนต์ เนื่องในงานอายุวัฒนมงคล หนึ่งร้อยสอง ปี หลวงปู่พัฒน์ ปุญญกาโม ภายในงานมีแจกทานวัตถุมงคลเหรียญที่ระลึก หนึ่งร้อยสอง ปี แก่ผู้ที่ร่วมงานในครั้งนี้ด้วย หลวงปู่พัฒน์ ปัญญกาโม เกิดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ที่บ้านสะทะเล ตำบลย่านมัสซี อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ บุตรนายพุทธและนางแก้ว ก้อนจันเทศ อุปสมบทเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ณ วัดสะทะเล โดยมีพระธรรมไตรโลกาจารย์ วัดเขาแก้ว เป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงพ่อกัน หลวงพ่อแก้ว เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอริยการชัว วัดสะทะเล เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่า ปุญญกาโม กันวลีสุวรรณรายงาน